ยามเช้าดูบรรยากาศเดิมๆครับผมกระสาขาวครับไม่ใช่กระยางนะ คือกระยางจะตัวเล็กนี่กระสาตัวใหญ่ กระสาขาวครับเกาะบนหลังคาแทนที่นกพิราบนกพิราบงออยู่ข้างบนโน้น กระสาขาวเพราะกินลูกปลาครับลูกปลาเพราะว่าน้ำท่วมตรงนี้เนาะ ฟาร์มเนี้ยเราไล่มาดู นี่ กระสานั่นเลยครับตัวใหญ่ รอกินลูกปลาเล็ก ขึ้นน้ำมา ทั้งหยุดข้างนอกเหมือนเดิมครับผม ครึ่งอาบน้ำเสร็จทำข้าวอะไรเสร็จในลูกละ ทางโน้นยิ่งคึกคืนเลย เคี้ยวขาไก่ครับกระดูกไก่ กับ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 เนาะ คึกคืนกันมากเลยปลายิงได้ครับเมื่อกี้แตกฝูงฮื้อเลยนี่จะโดนไล่ครับทั้งดำทั้งขาว เกาะบนหลังคายังไงนกพิราบเลยนะ กระสาดำครับ ปากเหลืองบ้างปากดำบ้าง ไม่ใช่กระยางเนาะกระยางตัวเล็กกว่านี้อีก อ่ะเร็วหน่อยนิดนึง มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็รอจ้องอยู่นั่น ทางห่างกินหอยก็จบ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 ไปเรื่อยไม่ยุ่งเกี่ยวกันไปละแต่คือ สวยงามมาก ครับผมก็ตัดภาพมาเจอกันตอนเย็นๆครับผมกำลังจะทำกับข้าวครับผมตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วพระอาทิตย์กำลัง ลับขอบฟ้า สำหรับสถานการณ์น้ำวันนี้ทรงครับ ไม่ขึ้นไม่ลงทรงตัวอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม ทรงตัวครับพอดี ช่วง สามสี่โมงเขาออกไปเอาบอล สองต้นครับตรงที่ทางเข้า เป็นบอลหนึ่งเห็นสวยมันอยู่ข้างต้น มะขามครับ ก็เลยไปเกี่ยวเขาขึ้นมา ไม่รู้เรียกบอลบอลธรรมดาได้อะไรไม่รู้เห็น เพิ่งจะเห็นครับไม่รู้ใครมาทิ้งไว้หรือว่าลอยมาตามน้ำก็ไม่รู้ เลยแช่น้ำอยู่ก็เลยแช่ขึ้นมา มีเขียวปนม่วงครับ ต้นเล็กแล้วก็มีไหลออกมาด้วย เริ่มมาลองปลูกครับผมช่วยเขาขึ้นมาปลูกหน่อย อันนั้นกระถางเนี้ยกระถางเล็กนี่ไม่ได้ ไม่มีรูครับกระถางอมน้ำก็เดี๋ยวทำกับข้าวครับวันนี้ว่าจะนึ่งข้าวเหนียวเหมือนเดิมครับแช่ข้าวเหนียวไว้ นึ่งข้าวเหนียวเดี๋ยวหาไก่หาอะไรมาทำข้างนอกก่อน เสื้อผ้าร่วงมาตากบนแดด ครับวันนี้มีไก่ว่าจะสับไก่ครับเครื่องในไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะแช่ฟิตไว้ตั้งอาทิตย์กว่าแล้ว เกือบสองอาทิตย์แล้วแม่งลืมครับพอดีไปเห็น เลยสับไก่ คั่วไก่ครับ นึ่งข้าวเหนียวเมื่อกี้นี่แล้วก็จะมีทอดเนื้อเหมือนเดิมตำส้มตำแล้วก็เหลือต้มปลาในเช้าอยู่ อาจจะสับไก่ก่อนครับ ไม่แบบลองเดี๋ยวพ่อพัดลมมาเปิดร้อนยุงเยอะ
เนี่ยก็ได้มาอย่างเงี้ย
ดูเดี๋ยวมาดู เอา มา
นี่
ไม่ได้ก็หล่นน้ำ มองไม่เห็นป่ะ ก็ไม่มีอะไรก็แค่ใส่กระถางเฉยๆไม่ได้มีซ้อนที่ไหนเรา
หืม
โอ้ ไอ้ฝามันเจาะรู
ต้องทำไงเจาะรูไงเขาเจาะได้ปะ
ไปดูก็ตะปูนี่ ไม่ว่าตะปูค้อนก็อยู่ตรงนี้ ปลูกต้นไม้ครับจะไปส่งครูได้ยังไม่ได้ปลูกเลย อิสระ เอาตะปู อืม นี่ค้อน ทำเอง
เจาะงี้เหรอ
ก็ใช่สิสักสามสี่รูห้ารูก็มันระบายน้ำออกดีๆ อืม มันทะลุแล้วก็ถอดออก แล้วส่งวันไหนเนี่ย
หนูก็ไม่รู้หนูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
นะ ไม่ค่อยได้สนใจเลยเรียน
เอ้าก็มันตั้งในนี่แล้ว เขาไม่ได้บอกมั้งแม่ก็น่าจะส่ง อีกสองอาทิตย์ หนูถามเพื่อนเพื่อนหนูยังไม่รู้เลยหนูก็จำไม่ได้
ตอนนี้ก็กับข้าวเรียบร้อยแล้วครับผมรอแค่ไป กินข้าวเย็นกันตอนเย็นนะข้าวตอนเย็น ข้าวเหนียวครับ คั่วไก่ ทอดเนื้อเราจะตำส้มตำอยู่ต้มปลายังเหลือเมนูวันนี้สี่ห้าอย่างเลย อย่างละนิดละหน่อยครับ แต่ลูกไม่กินอะไรแล้วก็ทำเผื่อไว้ตอนเช้าด้วยขี้เกียจทำในคั่วไก่ก็ทำเผื่อเช้า จะต้มปลาในเช้าครับทำเผื่อเย็น อายาไหม
เนี่ย เอาก็ได้
ทานั่งในน้ำล้างเดี๋ยวนี้ จับหลังมือ ต่อ แสงก็สวยได้ อยู่หลังบ้านครับ <coughs> ที่ก็เวลาเดิมเดี๋ยวก็เป็นที่นอนแล้วแหละ หาไม้มาเป็น ข้าวคำเย็น
พอปะ
เอาละสี่ห้าโล เราปิด ให้น้ำมันหยดลงข้างล่างแล้วก็ รดน้ำครั้งเดียวบ้างนี่ใช่ไหม
ไม่รู้
ดินมันชื้นอยู่แล้วดินดินอะไรข้าวขึ้น ต้องตัดออกอีกบ้างของตัวล่างเนี่ยมันลงขวดลงไม่สนิทต้องตัดขอบล่างออกครับ น่าจะไกลๆ
ถ่ายรูปเอาก็ได้โอเค
น่าจะใช่นะใช่เลย
อืม
ตัดขอบบนออกสักหน่อย นะฝาดินใส่เอง
ใส่นี่ใช่ไหม
อืม
เต็มไปหมด
เดี๋ยวมือฝาเลยแล้วก็ล้างเอา
แล้วอันนี้ไม่ถึงหลุดมาอยู่ อืมไปเล่นดิน
เนี่ยอันนี้ล้ำแหลมเลย
อืม
อันนี้ล้ำแหลมเลย
ได้ไหมปะ
ไหนอีก
อีกอ่ะ
เออกดลงอีก ไม่ต้องแน่นหรอกเอาดินใส่อีก
แล้วแล้วคนให้มันอันนี้ใช่
อ๋อ ใส่ให้หมด สองอันนี้แหละ ปลูกกี่ต้น
สาม
สามต้นก็อันละสามเลย
อืม
เอาไปเกินครับนั่นชวนชมเยอะแยะ เอาแล้วเอาแล้วไม่ต้องกดให้แน่นเดี๋ยวรากมันไม่นั่น
ไม่ใช่ไม่ไม่ถือว่าอันไอ้แบบเนี้ยต้องใช้สามอันแต่ว่ามีแค่สองไม่เป็นไรหรอก
นี่ก็สองเอาต้นละสองเอาสาม
มันไม่มี
สามก็ขวดเล็กดิ
เขาบอกให้เอาเหมือนกัน
โอ้ เอาเหมือนกันห้องเรียนก็ตายห่าหมดเลยละจะมีที่ตั้งยังไง
เขาเอาไปทำโครงงาน
ก็เพียงผิงเหมือนเก้าอี้เนี่ย
อืม เก้าอี้ก็อยู่ในห้องกูโจนั่นแหละ
นั่งได้ไหมล่ะไม่หักแล้ว
ยังไม่หักยังเอาไปยืนไอ้นี่อยู่เลยเปลี่ยนสายไฟในห้องก็แหละ
อืมนี่แหละเกิดประโยชน์
แข็งแรงโยกเยกนิดหน่อย
หรูหมดน็อตเป็นร้อย
อืม
ราคาน็อตเป็นร้อยราคาสกรู
อืม
ทำอีกใบตัดใบเจียอีก แล้วพอไปถอนต้นขึ้นมาปลูกเลยมันไม่ตายหรอกชวนชมนะปลูกยังไงก็ไม่ตาย
ผักสวนครัว
ฮะ
ผักสวนครัว
ไม่ให้ผักสวนครัว
ใช่
ไม่ให้เอาต้นไม้ตัวไป หรือยังไง
ฮะ
ให้เอาผักสวนครัว
ใช่ปลูกผักสวนครัว
ผักสวนครัวก็อยู่ข้างล่างนั่นแหละ
นี้ก็ได้ไม่เป็นไร วันนี้วางดินไว้ก่อน
ก็นี่ไงโอ้
อะไร
ต้นหนึ่งนี่ไง ไอใบยังหยองกับไอ้นี่ไง
เนี่ยเหรอ
เออ อันละกระถางละต้น
ต้นอะไร ต้นอะไรมันคือต้นอะไร
ผักชีผักชีลาวกับ ผักชีฝรั่ง ถอนก่อนเข้ามาล้างมือ
หายังไง
ถอนขึ้นมาเลย
ดึงขึ้นมาเลยเหรอ
มือ ล้วงมันเลยดึงมันเลย ชีฝรั่งไม่ตายหรอกแต่ต้องใส่น้ำให้มันเยอะ เพิ่งพ่อเพิ่งจะขึ้นมาเมื่อวาน เอาดินมาด้วยเอาดินมาด้วยไปยุ่มมาดินมาด้วย
ดึงเลย
เออแล้วก็ทำดูถ้าดินมันลงได้
ลุยลุย
เออนั่นแหละน้ำลงไป
ค่อนข้างที่จะตรง
เออตรงไม่ตรงก็อดทนรากดีๆเดี๋ยวราก เติมน้ำผักชีฝรั่งผักชีลาวอะไรก็ใส่เข้าไป อันนี้มันชอบน้ำต้องใส่น้ำให้เต็มเลย
เยอะๆเลยเหรอ
เออ เออชิมไม่งั้นมันตาย
อันนี้ด้วยนะอันนี้ต้นอะไรผักชีลาว
อืม ผักชีลาว
อุ้ยมีมดด้วย เฮ้ย
ก็เดี๋ยวก็ได้ลีลาเออ มีรากด้วย ไม่กดแน่นเท่าไหร่ ทำรอดก็รอดก็รอด
เอาเอามานี่ก่อนหนูจะถ่ายรูป
อะไร
หนูใส่เอง ล้างมือข้างนี้ก่อน วางข้างนี้ กินไปละ ต้องมันใจน้ำเยอะขนาดนี้เลย
เดี๋ยวมันก็ไหลซึมลงข้างล่างรากมันยังอ่อนแออยู่ ดินกดแน่นไงแต่ผักชีฝรั่งมันต้องน้ำเยอะ
อืม โอเค
ครับก็คลิปนักเรียนขี้หมาสล็อตครับผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย บ่นมาสองอาทิตย์แล้วบอกว่า เออตั้งแต่เปิดเทอมครูสั่งให้ทำ อาทิตย์กว่า แต่ไม่ทำสักทีไม่ขยับให้พอดียังมันยังเหลือ ต้นน้ำท่วมก็เลยขึ้นมาบอกตอนแรกนึกว่าปลูกต้นอะไรก็ได้ทีนี้บอกผักสวนครัวก็ได้ผักชีฝรั่งกับผักชีลาวครับ เดี๋ยวพวกนี้เราไปหาข้างล่างให้ก็มีอยู่สะระแหน่กระถางนี้ก็ได้อยู่ ปลูกไปก็ติดอยู่ แต่ขวดไม่มีถ้าขวดมีสามใบก็น่าจะเอา ให้ไปเลยก็ไม่เป็นไรครับก็จะประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็ดูลูกสาวทำงาน ส่งครูอาจารย์อยู่หลังบ้านภาพชัดแจ๋วเลย ตั้งไว้ตรงนั้นนั่นเดิม อ่าก็จะรอ นั่งรอแป๊บนึงครับรอให้บ้านกินข้าวแต่ยุงก็เยอะเยอะเอาพัดลมมาเปิดในอะไรอยู่ดูในมือนี่หมดเลย ยุงก็มีครับทาก็ยอแล้วล่ะ ก็นั่งได้เลยไหม ครับ ลมควัน ก็ นั่งสักพักครับลูกสาวคนโตก็ ไปหาน้องครับไปหาน้าที่ลาดพีนั่นแหละเดี๋ยวน่าจะกลับพร้อมกับยายครับพรุ่งนี้ไปแนะแนวน้องๆรุ่นน้องที่โรงเรียนครับ เดี๋ยววันพุธพฤหัสนี้ก็น่าจะไปส่งแล้วน่าจะกลับแล้ว ก็ เสียตังค์อีกแล้วส่งกลับกลับ โอเคนะ คลิปนี้น่าจะยาวนิดนึงครับว่าจะถ่ายการทำกินข้าวเดี๋ยวเอาอีก อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับน่าจะลงช็อตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พี่นี้จะได้ขอตัวลาแล้วครับผมก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามฝากกดไลค์กด subscribe กำลังใจเลย ไว้เจอกันคลิปต่อไปพี่ต่อไปเนาะ ถ้าลูกยอมให้ถ่ายด้วยมันก็ มีคน ก็ดีมีความสุขครับผมนอนหลับฝันดีครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ